สวัสดีค่ะ วันนี้ฝันก็จะทำ ทอดไก่กรอบให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เรามาดูวิธีทำของ ทอดไก่กรอบไก่กรอบห้าดาวนะคะ ที่ฝันจะทำให้เพื่อนๆได้ดูว่าวิธีทำเป็นแบบไหนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวฝันจะมาให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมการวิธีทอดไก่กรอบของไก่ย่างห้าดาวนะคะ ตรงนี้จะเป็นเนื้อส่วนอก ตรงนี้จะเนื้อส่วนปีกนะคะ ตรงนี้จะเป็นสะโพก แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวฝันก็จะมาทำการทำการมากรีดนะคะ กรีดเป็นบางส่วนให้มันดูดีนะคะ ตรงน่องตรงสะโพกนี้ฝันก็จะแบะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะว่าฝันจะทำยังไงนะคะ เพื่อนๆค่ะ นะคะ มาชมกับฝันนะ วิธีทำไก่กรอบนะคะ ตรงนี้เราจะกรีดนะคะ กรีดแบบออกนิดหน่อยนะคะ เนี่ยเพื่อนๆ เพื่อความหนานะคะ ตรงนี้เราก็จะแบะ มันมีข้อเราก็แบะออก เห็นไหมคะ มีข้อแล้วก็แบะออก วิธีทำทอดไก่กรอบ ส่วนที่หนาเราก็จะกรีดออกนะคะ จะกรีดแบ่งออกนะคะเพื่อนๆ สะโพกเราจะไม่กรีด จะทำเป็นแบบนี้เลย และเราก็มาดูวิธีทำนะคะ จะใช้แป้งเล็กน้อยเป็นบางส่วน เทก่อนนะคะ แล้วก็ เทให้ทั่วกันนะคะ เห็นไหมคะ คลุกเคล้า คลุกเคล้า แล้วเทอีกนิดนะคะ แล้วก็คลุกเคล้า เมื่อคลุกเคล้าได้แล้วนะคะ แล้วเราก็เอาตัวนี้นะคะ มาแบ แบแบนะคะ แบแบออก ไปแล้วเราใช้ตัวเครื่องตัวนี้ค่ะ เครื่องมาฉีดน้ำนี่ค่ะ เครื่อง เห็นไหมคะเพื่อนๆ เราจะใช้เครื่องตัวนี้ฉีดพ่น ฉีดพ่นตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลย ตามตัวเนื้อไก่ ทำไมเราจึงฉีดพ่นนะคะ เพื่อว่าให้ไก่ชุ่มชื่น เวลาเราคลุกไก่แล้วนะคะ แป้งจะได้ติดออกมาสวย และเราก็กลับนะคะ กลับ กลับส่วนอีกด้านหนึ่งมาฉีดอีกทีหนึ่ง กลับพลิกไก่นะคะ และเราก็ฉีดน้ำต่อ นี่ค่ะ ฉีดพอประมาณนะคะ อย่าให้โชกเกินไป ถ้าโชกเกินไปเกล็ดจะออกมาไม่สวย เราฉีดได้ที่แล้วนะคะ เรารู้ว่าชอบอ่า ฉ่ำดีแล้วนะคะ ไม่แฉะเกินไป ไม่แน่นจนเกินไป เรียกว่าออกมาให้สวยนะคะ เราก็เทนะคะ เทแป้งนี้เลยนะคะ ให้เทให้ทั่วเลยนะคะ เทให้ทั่วเลย เดี๋ยวเราก็จะคลุก คลุกเคล้านะคะ ฝันจะคลุกด้วยมือเดียวก่อนนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วฝันจะคลุกด้วยสองมือ ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ และเราก็เทแป้งอีกนะคะ เราจะเทแป้งถึงสี่ครั้ง ไก่สิบชิ้น เราจะใช้แป้งหนึ่งถุงนะคะ เดี๋ยวฝันจะมาคลุกให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เราต้องคลุกสองมือแล้วนะคะ และเราก็ค่อยๆคลุกนะคะ ค่อยคลุกเคล้าให้เข้ากัน ค่อยๆคลุกนะคะ ให้ให้แป้งเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เราจะคลุกนะคะ คลุกให้ ให้ไก่นะคะ ขึ้นไปเป็นเกล็ดแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปทอดด้วยกัน เดี๋ยวมาดูฝันทอดนะคะ